สวัสดีครับกลับมาอีกรอบกับ CHAIDAYOFF รอบนี้มีอีกหนึ่งคลิปเป็นคลิปขี่ลงดอยสุเทพครับรอบนี้ชัยขี่ลงดอยสุเทพช่วงหัวค่ำนะครับไปดูดีกว่าว่าบรรยากาศช่วงหัวค่ำเนี่ยเป็นไงบ้างเส้นทางขี่ลงดอยสุเทพเนี่ยจะชันไหมรถเยอะไหมแล้วก็มืดไหมเดี๋ยวจะมีให้ดูกันในคลิปนี้นะครับตอนนี้เนื่องจากช่อง CHAIDAYOFF ค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆชัยเปิดแพลตฟอร์ม ไลน์ แอดด้วยนะครับสำหรับ ไลน์ แอดเนี่ยชัยเปิดไว้อัปเดตข่าวสารให้ช่อง YouTube CHAIDAYOFF ครับใครสนใจก็แอดมาได้เลยนะครับตามนี้เลยส่วนทริปขี่ลงดอยสุเทพจะเป็นยังไงรบกวนเพื่อนๆที่เข้ามากด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม Instagram ชัย underscore day off เพจ Facebook CHAIDAYOFF Traveler ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูกับคลิปขี่ลงดอยสุเทพกันดีกว่าไป
กลับมาอีกรอบกับ CHAIDAYOFF ครับ รอบนี้ยังอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ รอบนี้เนี่ยชัยจะขี่รถลงดอยสุเทพช่วงค่ำนะครับ ไปดูกันดีกว่าครับว่าบรรยากาศลงดอยสุเทพช่วงหัวค่ำเนี่ยเป็นยังไงบ้าง จะมืดไหมทางจะชันไหมเดี๋ยวไปดูกันที่คลิปนี้กันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่พระธาตุดอยสุเทพครับสำหรับเวลาช่วงที่ลงเนี่ยประมาณหกโมงครึ่งครับแสงกำลังโพเพเลย อากาศด้านบนเนี่ยค่อนข้างเย็นครับรถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถนนลงดอยสุเทพเนี่ยไม่ได้ขี่ยากเส้นทางค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยแล้วก็มีไฟสว่างตลอดทางเลย ไม่น่าเชื่อนะครับว่าแสงจากธรรมชาติใกล้หมดแล้วแต่ว่ายังมีคนปั่นจักรยานขึ้นดอยสุเทพมีคนวิ่งขึ้นวิ่งลงด้วยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าบรรยากาศช่วงนี้เย็นสบายด้วย ขาลงเนี่ยแบบที่เพื่อนๆเห็นนะครับว่าถนนเลนเดียวแซงไม่ได้นะครับ ก็ต้องขี่ตามกันไปก่อนครับไม่ต้องรีบ ทางไม่ได้ชันนะครับ แต่ว่าถนนเนี่ยจะลงเรื่อยๆเลย มีโค้งอยู่บ้าง แต่ว่าไม่ได้หักศอกครับ ส่วนใหญ่ถ้าสมมติมีช่วงไหนที่เป็นทางชันก็จะมีป้ายเตือน ไปขี่กันต่อ จริงๆขี่ช่วงฟ้าใกล้มืดเนี่ยก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ แต่ว่าก็ต้องระวังเป็นพิเศษครับ ขี่ลงกันมาเรื่อยๆ จากไฟกล้องเนี่ยจริงๆแล้วเหมือนบรรยากาศมันค่อนข้างที่จะมืด แต่ว่าจริงๆไม่ได้มืดเท่าไหร่นะครับ วิ่งตามรถกันไปเรื่อยๆ ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมทาง แบบที่บอกไปเมื่อคลิปขี่ขึ้นดอยสุเทพ จริงๆเนี่ยทางขึ้นดอยสุเทพสามารถไปดอยปุยแล้วก็ขุนช่างเคี่ยนได้ด้วย สามารถทะลุไปหาที่ท่องเที่ยวได้อีกเยอะเลย ใครที่อยากจะไปเที่ยวต่อเนี่ยก็ลองศึกษาเส้นทางดูได้นะครับ จริงๆดอยสุเทพมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับ ประเพณีการเดินขึ้นดอยสุเทพจะจัดกันทุกปีช่วงคืนก่อนวันวิสาขบูชาครับ สำหรับดอยสุเทพเนี่ยมีความสูงทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบหก เมตร ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ สิบห้า กิโลครับ ไม่ได้ไกลไม่ได้ไกลครับ เดินทางง่าย จริงๆก่อนหน้าที่ชัยเคยมาเที่ยวที่เนี่ยประมาณ สาม ปีที่แล้ว มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนมาถ่ายรูปกันเยอะครับ แต่ว่าช่วงนี้บรรยากาศก็อาจจะเงียบๆนิดนึง แต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีสำหรับคนที่เที่ยวแล้วไม่อยากเจอบรรยากาศแบบวุ่นวายนะครับ ไปขี่กันต่อครับ ขี่ลงมาเรื่อยๆฟ้าเริ่มมืดแล้วแสงเริ่มหมด ด้านหน้าที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเป็นทางโค้งแล้วก็ทางลงเยอะนิดหนึ่งครับ ไฟสองข้างทางเริ่มเปิดแล้วนะครับ ขี่ง่ายขึ้นเยอะเลย บรรยากาศรอบๆเนี่ยก็ยังคงเย็นอยู่นะครับ บรรยากาศเริ่มมืดลงเรื่อยๆ พอจะมีรถขี่สวนขึ้นมาอยู่บ้างนะครับ ขี่กันมาถึงตรงนี้น่าจะประมาณครึ่งทางแล้วครับ ด้านหน้าทางซ้ายมือป้ายเตือนว่าทางชันครับ ใช้ความเร็วประมาณหกสิบ ช่วงที่ชัยไปเริ่มเข้าหน้าหนาว บรรยากาศเย็นๆดีครับไม่ได้หนาวเท่าไหร่ มีความรู้สึกว่ากำลังพอดีเลย ระหว่างทางลงดอยสุเทพ มีป้ายจราจรค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ ขี่กันมาเรื่อยๆ ยังพอจะเห็นคนมาวิ่งออกกำลังกายอยู่ด้วยนะครับ ทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลง ยอมใจจริงๆเลยนะครับ วิ่งบนทางธรรมดาเนี่ยก็ว่าเหนื่อยแล้ว อันนี้วิ่งขึ้นด้วย แต่ก็อย่างว่านะครับ ชอบทำอะไรก็ทำอย่างนั้นไปแล้วกันครับ ยังใช้เป็นสายไบเกอร์ ขอขี่ขึ้นดีกว่า ถนนช่วงที่เพื่อนๆเห็นด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะคดเคี้ยวครับ แต่ก็ไม่ได้หักศอกเท่าไหร่ ขี่ไม่ได้ยาก ทางขึ้นเนี่ยเป็นถนนสองเลนนะครับ แต่ว่าขาลงเนี่ยเป็นเลนเดียว ขี่ตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบ บางโค้งเนี่ยมีก้อนหินก้อนใหญ่แล้วก็ต้นไม้บัง ชะลอนิดนึงก็ดีครับ ไปขี่กันต่อนะครับ อันนี้เลยครึ่งทางมาได้สักพักแล้ว อีกนิดเดียวก็จะถึงด้านล่างแล้วครับ ยิ่งขี่ลงมาเรื่อยๆ ทางก็ชันน้อยลง เริ่มเห็นร้านขายของ บรรยากาศก็มีชีวิตชีวามากขึ้น กว่าจะขี่มาถึงข้างล่าง ฟ้าก็มืดพอดีครับ ถือว่าทำเวลาได้ดีนะครับ ช่วงท้ายๆก่อนถึงข้างล่างเนี่ย มีโค้งให้ต้องระวังอีกประมาณ สองสาม โค้งครับ แต่ก็ไม่ได้ขี่ยากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าทางไม่ชันแล้ว ขี่ตรงมาอีกนิดเดียว ด้านหลังที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเป็นอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยครับ เปิดไฟสว่างไสวสวยจริงๆเลยนะครับตอนกลางคืน และแล้วก็ถึงจุดหมายปลายทางครับ ด้านล่าง พอผ่านซุ้มประตูไปก็จะเป็นมอชอ ขี่ไปอีกนิดเดียวก็เป็นตัวเมืองแล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับกับบรรยากาศขี่ลงดอยสุเทพช่วงหัวค่ำ สรุปแล้วเนี่ยไม่ได้ขี่ยากนะครับ ถนนกว้าง ไฟสว่าง เอาจริงๆบรรยากาศดีด้วยซ้ำ สำหรับชาวไบเกอร์มาเที่ยวเชียงใหม่เนี่ย ลองขี่ขึ้นแล้วก็ขี่ลงได้ครับ แบบที่บอกไปเมื่อคลิปขี่ขึ้นดอยสุเทพครับ ดีใจที่ได้มาดอยสุเทพอีกครั้งหนึ่ง ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ สถานที่แห่งความทรงจำ เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่มีเสน่ห์มากๆเลย ลองมาเยือนกันได้นะครับ สำหรับเส้นทางดอยสุเทพ แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงบ้าง สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม follow Instagram ใจ underscore day off เพจ Facebook CHAIDAYOFF Traveler สำหรับทริปหน้าจะไปไหนติดตามด้วยนะครับ รอบนี้ชัยขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ